สวัสดีค่ะวันนี้มาทำซอสไข่ปลาคาเวียร์นะคะหรือโรมซอสนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะซอสตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะเราซื้อเข้ามากล่องนึงนะคะสองร้อยโครนนะคะซื้อแบบลดราคาครึ่งราคานะคะส่วนผสมหลักมีมายองเนสนะคะถ้ามายองเนสเพื่อนๆซื้อสำเร็จนะลองชิมดูนะคะถ้ารสชาติเขาไม่พอดีนะคะก็ใส่น้ำส้มสายชูใส่น้ำตาลทรายลงไปเพิ่มนะคะปรุงรสเขาให้อร่อยและพอดีก่อนนะคะก่อนที่จะมาทำซอสนะคะเราเคยลงคลิปทำมายองเนสด้วยตัวเองนะคะตีด้วยมือนะคะแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์นะคะแล้วก็ crème fraîche นะคะ หรือตุรกีโยเกิร์ตนะคะหรือ gräddfil นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสามตัวนี้ใช้แทนกันได้นะคะสามตัวนี้เป็นครีมที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะเราเคยแนะนำเกี่ยวกับครีมต่างๆให้เพื่อนดูคลิปก่อนๆนะคะเพื่อนๆลองไปดูนะคะถ้าเราเข้าใจวัตถุดิบนะคะเวลาทำอาหารนะคะก็จะง่ายขึ้นนะคะแต่บางที่เขาใช้มายองเนสอย่างเดียวนะคะถ้าเราขายอาหารราคาที่ไม่แพงมากนะคะเราก็ใช้มายองเนสอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าใส่มายองเนสอย่างเดียวนะคะมันรู้สึกหนักไปนะคะคนกินรู้สึกว่ามันไม่ healthy นะคะถ้าเราใส่ crème fraîche ลงไปนะคะหรือว่า gräddfil หรือตุรกีลงไปนะคะผสมไปกับ มายองเนสนะคะมันทำให้เราน้ำซอสเรา จะรู้สึกไม่หนักนะคะเบาแล้วก็ healthy นะคะคนที่นี่ก็จะชอบมากนะคะสูตรที่เราทำนี่เราใช้ crème fraîche นะ crème fraîche จะราคาสูงกว่า ตัวอื่นนะคะเวลาเราทำงานเราก็ต้องดูนะคะว่า cost ของเราที่เขาขายนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะเท่าที่เราทำให้ลูกค้าหรือคนสวีเดนกินนะคะเขาชอบ crème fraîche สุดนะคะเขาว่าอร่อยสุดนะคะแต่ที่เราซื้อมา กระป๋องละสองร้อยกว่าโครนนะคะเขาใส่ gräddfil นะคะแล้วแต่สูตรนะคะแล้วแต่ราคานะคะเพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงเอานะคะ อธิบายยาวเลยนะคะอยากให้เพื่อนเข้าใจนะคะเวลาทำงานจะได้ทำง่ายนะคะก็เราใส่มายองเนสนะคะแล้วก็ crème fraîche ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ไข่ปลาคาเวียร์นะคะแล้วก็ใส่ผักชีลาวนะคะหั่นฝอยนะคะขาดไม่ได้นะคะพวกอาหารทะเลที่สวีเดนนะคะต้องมีผักชีลาวนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็เสร็จนะคะไปซื้อเขาราคาแพงนะคะทำเองง่ายนิดเดียวนะคะแค่เราเข้าใจวัตถุดิบนะคะส่วนไข่ปลาคาเวียร์นะคะที่สวีเดนนะคะราคาจับต้องได้นะคะราคาถูกนะคะ กล่องน้อยๆที่เราโชว์ให้นะคะประมาณสิบห้าโครนนะคะ ถ้าเม็ดใหญ่หน่อยก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า โครนนะคะถ้าเม็ดเล็กก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะค่ะอธิบายยาวเลยนะคะหวังว่าอยากให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เรียนหรือทำงานนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ